สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ เขาคนนั้นคิดว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ เป็นการอัปเดตพลังงานนะคะ ประจำชาวธาตุน้ำนะ ราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิก วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับสมาชิกช่องที่จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็จะมีรูปเหรียญนะคะ เวลาที่คุณคอมเมนต์นะคะ มันจะโดดเด่นขึ้นมากว่าคนอื่นที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่อง ส่วนใครที่สนใจจะสมัครสมาชิกช่องนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนหมอแจนนะคะ ก็สมัครสมาชิกได้นะคะ หรือว่านะคะตอนนี้นะ เวลาที่เราอะชมคลิปในช่องหมอแจนนะคะ แล้วคุณแบบว่าเออตอนนี้พอดีมันมีปัญหาไม่สบายใจหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์นะคะ จะยุบหนอพองหนอก็แล้วแต่จะมีสมาธิจะตัดใจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นสิ่งที่คุณกังวลใจไปได้นะคะ ก็สามารถไปปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์กับหมอแจนได้นะคะ รบกวนดูรายละเอียดราคานะคะ เอาแบบพูดคุยนะ คุณอาจจะได้ผ่อนคลาย แล้วก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนนะ หาทางออกในความสัมพันธ์นะคะดูดวงเพื่อแก้ไขนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดูดวงเพื่อว่าเอ้ยหมอแจนทายแม่นจังไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สิ่งนั้นนะ เพื่อแก้ไขให้ชีวิตคุณหาทางออกในตัวของคุณเองและในความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นนะ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของหมอแจน แล้วก็ปลดล็อกปัญหานะ ความรักความสัมพันธ์ที่ค้างคาใจของคุณเองนะคะว่าเออตัวเรากำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันถึงเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ทุกรอบทุกรอบเลยในความรักนะคะ หมอแจนหนูอยากจะคุยกับหมอเออสิ่งเนี้ยนะคะ ถ้าเชื่อถือศรัทธาหรือไว้วางใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาแอดไลน์มาแล้วรบกวนขอคนที่พร้อมโอนนะคะ รบกวนอ่านราคาและกฎกติกาก่อนนะจ๊ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หมอแจนได้อธิษฐานจิตแล้วก็เปิดไพ่ไว้ให้ชาวธาตุน้ำแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ วันนี้นะ Knight of Wands นะ Ace of Wands Judgment นะ The Moon แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ พลังงานห้าใบนี้ชาวธาตุน้ำที่มีปฏิสัมพันธ์นะคะ คืออาจจะรายละเอียดนะคะ ที่เยอะสุดก็คืออาจจะเป็นราศีมีนนะหรือคนที่เกิดเดือนมีนาที่มาชมคลิปนี้นะหรืออาจจะหมายถึงคนของคุณที่เกิดเดือนมีนา หรือคนของคุณอาจจะเป็นธาตุหรือราศีไหนก็ได้ แต่ทีนี้ ปฏิกิริยาของเขาเนี่ยอาจจะมีดาวจันทร์หรือดาวศุกร์หรือลัคนาของเขานะคะ ถ้าคุณทราบอาจจะเป็นราศีมีนนะคะ พลังงานวันนี้ที่ เขาเนี่ยกำลังมองนะคะ แล้วก็คิดว่าคุณคิดและรู้สึกสิ่งนี้นะ เขาคิดว่าคุณรอคอยที่จะเจอเขานะคะว่า เมื่อไหร่คุณจะโทรนะ เมื่อไหร่อ่ะตัวเขาอ่ะนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวคุณนะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อไรตัวเขาอ่ะคุณคิดนะ คุณคิดสิ่งเนี้ยเขาเขานึกสิ่งเนี้ยแล้วว่าคุณคิดอย่างเงี้ยตรงหรือเปล่านะว่า คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ว่าเมื่อไรเขาจะโทรหาคุณ หรือจะส่งข้อความข่าวสารนะ ได้รับข่าวดีที่คุณเคยเงียบหายไป คุณกำลังน้อยใจนะคะในสถานการณ์ที่รอคอยว่าเมื่อไรจะมาเจอกัน เมื่อไรคุณจะมาหาเขานะคะ เมื่อไรคุณจะโทรกลับมา แปลว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้คือหนึ่งคุณอยู่ไกลกับคนนี้สองคุณเคยคุยกันแล้ว คุณเคยติดต่อสื่อสาร และตอนนี้ขาดช่วงไปที่จะเดินทางไปมาหาสู่กัน ที่จะโทรหากันนะมันเป็นสถานการณ์ที่เมื่อไหร่คุณจะตัดสินใจที่จะขยับความสัมพันธ์สักที หรือเมื่อไหร่คุณจะเดินทางจากต่างประเทศมาหาฉันนะคะ ครั้งที่สองเราจะเจอกันไหมรอบที่สองอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เขากำลังคิดสิ่งเนี้ยตรงหรือเปล่าชาวธาตุน้ำไหน ช่วยรบกวนบอกหมอแจนหน่อยนะคะ บางคนนะคะ คนนี้คิดว่าคุณอะน้อยใจ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือเขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณมากจนเกินไปแล้วคุณกำลังมองว่า ตัวของคุณเองเนี่ยสามารถ ฝากความหวังนะคะ กับตัวเขาเนี่ยได้ไหมอนาคตน่ะไม่มีอนาคตร่วมกันเลยนะคะ แล้วตัวคุณก็คิดอีกว่า หรือว่าเราอะนะคะ เออตัดสินใจปล่อยปล่อยเขาไปดีกว่าไหม <laughs> นะคะเขาคิดสิ่งนี้นะว่าเอ๊ะคุณเนี่ยตอนแรกรอนะแต่ตอนนี้เขาชักไม่แน่ใจว่าคุณอะยังอยากจะกลับมาเจอเขาไหมนะในลักษณะแบบนี้นะเอ๊ะว่ารอคอยจริงหรือเปล่านะคะ เหมือนคล้ายๆว่าคุณนิ่งไปเงียบไปไม่ได้กระตือรือร้นหรือว่าอาจจะจะโทรหาเขาหรือจะทักหาเขาหรือหมายถึงว่า อยากจะถามหาเขาว่าเออจะมาไหมอะไรแบบนี้คล้ายๆเหมือนในลักษณะว่าถามเล้าหรืออะไรแบบนี้เหมือนว่าเอออยากเจอกันนะแต่ตอนนี้ คุณเฉยคุณวางเฉย คุณอยากให้เขาอะนะทำเองนะคะนึกได้เองว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณโดยที่คุณอะไม่ต้องไปจัดการควบคุมบงการนะคะนึกออกไหมแต่ในสิ่งนี้ที่คุณอยากให้เขาทำเองใน ใจที่เขาแบบเออแกอยากจะเป็นคนยังไงแกก็เป็นเลยในความสัมพันธ์นี้แกจะสวีทหรือไม่สวีทแกจะเอ่อไม่โรแมนติกก็เรื่องของแกแกไม่อยากคุยไม่อยากติดต่อสื่อสารหรือไม่อยากมาหาฉันก็เรื่องของแกเลยนะเออฉันจะปล่อยอิสระให้แกจัดการแล้วกันนะชาวธาตุน้ำมีอารมณ์แบบนี้ว่า ฉันจะไม่ไปสนใจถามอะไรสิ่งนั้นว่าจะมาหาไหมจะอย่างนั้นอย่างงี้ไหมเดี๋ยวโทรมานะพอจะวางสายหรืออะไรเมื่อก่อนก็อาจจะแบบว่าเออเราวางสายไปแล้วเดี๋ยวโทรมาใหม่นะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวมาหาฉันใหม่อะไรสิ่งเนี้ยคุณอาจจะพูดแบบนั้นแต่ตอนเนี้ยนะ มันมีความรู้สึกว่าคุณอะนะคะเขามองว่าคุณอะเปลี่ยนไป ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่เหมือนเก่าไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะนิ่งนะคะเขามองไม่รู้มองไม่ออกด้วยนะบางคนนะคะคุณอาจจะ มี energy พลังงานอะไรที่เขารู้สึกว่าคลางแคลงใจว่าเอ๊ะหรือว่าคุณอะนะคะทำเฉยทำนิ่งหรือทำเงียบไปเนี่ยนะคะ ออกไปคุยกับคนอื่นไหมหรือเปิดโอกาสให้คนอื่นคุยไหมมีความหึงหวงหรือมีความไม่รู้ในพลังงานของคุณคือเขาไม่รู้เขาไม่เห็นอะไรของคุณเลยไงคะนึกออกไหมเขาก็อาจจะคิดจินตนาการไปได้หลายอย่างนะในความคิดนะว่าเอ๊ะ มันเป็นสิ่งเนี้ยแน่เลยอะไรสิ่งเนี้ยเหมือนว่า คบกับเขาอะไม่มีอนาคตหรอกนะคะและอีกอย่างหนึ่งอะคุณก็รู้สึกเหมือนว่า กลัวที่จะมาเจอกันครั้งที่สองเดี๋ยวมันคงเป็นเหมือนเดิมความสัมพันธ์ก็คงไม่ขยับหรอก นะคะเลยไม่ได้อยากจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในลักษณะที่ถ้า มีข่าวนะคะมีข่าวว่า คุณกับเขาเนี่ยจะได้มาร่วมงานกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติมันมีข่าวไปถึงเขาก่อนว่าเออคุณและเขาเนี่ย อาจจะได้มาดูงานมาร่วมงานนะคะในกรณีที่คุณอาจจะเดินทางไปที่หน่วยงานเขาเขาเดินทางมาหน่วยงานคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกี่ยวข้องกับงานนะคะ สมมุติว่าเขาอะได้รับข่าวก่อนว่าจะมาเจอคุณ วันเนี้ยและเขาก็คิดว่าคุณอะได้รับข้อความอันนั้นยังคุณรู้หรือยังว่าเดี๋ยวจะได้มาเจอกันนะ ตัวคุณอะดีใจไหม นะคะเออดีใจหรือเปล่ารอคอยแบบกระวนกระวายใจไหมนะที่ตื่นเต้นหรือเปล่าที่จะได้มาเจอกันได้มาร่วมงานนะคะอาจจะเป็นในลักษณะแบบอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนหรือเรารู้สึกแบบว่า เวลามาทำงานด้วยกัน <coughs> มาใกล้ชิดกันเนี่ยนะคะมันทำให้รู้สึกเหมือนว่ามีไฟปรารถนามี passion นะคะ เขาเรียกว่าความรู้สึกนะคะที่ซ่อนไว้อะมันก็ เป็นความรู้สึกโรแมนติกเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นและนานแล้วนะที่เราไม่ได้มาร่วมงานกันเนี่ยนะอันนี้เป็นครั้งที่สองที่จะได้กลับมาเจอกันเขาเหมือนอยากจะรู้ว่าคุณอะ ดีใจหรือเปล่าหรือรอที่จะเจอเขาไหมอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ในกรณีที่ที่คุณนะคะชาวธาตุน้ำเป็นคนที่เดินทางไป นะเดินทางไปที่หน่วยงานเขานะเขาก็คิดว่า อยากอยากได้รับรู้ข้อความข่าวสารจากคุณเหมือนเขารอเจอคุณนานมากแล้วนะคะด้วยความที่แบบ มันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบคุณอ่ะจะตัดสินใจนะคะบอกว่าคุณจะมาหาจะไปหาเขาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะหมอกำลังมองเห็นสิ่งนั้นนะคะ แต่เขาอ่ะก็ไม่แน่ใจก็กลัวนะว่ามันนานมากเกินแล้วที่รอแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นสักทีนะคะที่คุณจะโทรว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปหาเดี๋ยวฉันจะไปตรงนั้นนะคะก็กลายเป็นเหมือนว่า เขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าอืมไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะไม่แน่ใจว่าเออคุณชอบเขาหรือเปล่าเห็นคุณนิ่งหายไปนะคะช้าไปอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะไปหาไปเที่ยวไปส่งข้อความเออส่งข้อความข่าวสารหรือโทรไปหาเขาไปบอกเขาในสิ่งที่ เขาไม่รู้เรื่องของคุณคุณไม่รู้เรื่องของเขาอะไรสิ่งนี้นะคะเขาก็เลยแบบไม่แน่ใจอะว่าคุณจะทำไหม นะแต่ถามว่าคาดหวังไหมล่ะ คาดหวังรอไหมนะรอ นะเขารอคุณนะอันนี้คือความรู้สึกเขาคิดว่าคุณอะ รอเขาอยากเจอเขานะคะอยากส่งข้อความข่าวสารอยากเจอกันครั้งที่สองโดยที่บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงความรู้สึกหรือคุณยังไม่ได้แสดงความรู้สึกต่อกันและคนคนนี้ก็คิดรอคุณเหมือนกันนะคะรอที่จะเจอแต่บางทีแบบยังไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างการกระทำอ่ะมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่า เออจะมาขอกันเป็นแฟนหรืออะไรแบบนี้นะคะ รอวันที่ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาแต่อาจจะมีระยะทางหรือนานๆได้มาเจอกันอาจจะเจอกันไม่ได้นานนะคะแป๊บหนึ่งสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรสิ่งเนี้ยแล้วก็ต้องห่างกันไปนะคะในลักษณะของคนที่อยู่ไกลอะไรแบบนี้นะคะชาวธาตุน้ำ หมอกำลังมองเห็นสิ่งนั้นและถ้าถามว่าตัวเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เขาเขาไม่แน่ใจเหมือนเขาลังเลใจเหมือนกันนะคะว่าเออเราจะได้เจอกันไหมนะคะมันเหมือนว่านานและ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังไม่สามารถอะนะคะจะตัดสินใจได้ต้องรอเจอคุณก่อน ต้องรอเจอตัวเป็นๆก่อนต้องรอดูสถานการณ์ข้างหน้านั้นก่อนว่าการกระทำของคุณนั้นอะดีใจแฮปปี้ดีดาใช่ปะที่เราได้กลับมาเจอกันยังรู้สึก ต้องการเขาหรือว่าเรายังชอบยังสนใจเขาใช่ไหมเนี่ยเขาจะต้องดูสิ่งนั้นก่อนนะคะแต่ถ้าการกระทำของเรามันเป็นในทางที่แบบเฉยชาเย็นชาหรือคลุมเครือขมุกขมัวหรือเขามองไม่ออกหรือคุณทำแสดงแล้วแต่คนนั้นแม่ก็โง่เองไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรยังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเฉยหรือจะนิ่งอะไรสิ่งเนี้ยนะคะเพราะเขาไม่รู้ถ้าเราไม่ได้แสดงออกความชัดเจนจริงจังว่าเราสนใจหรือเราดีใจที่เราเจอเขานะเขาก็จะไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะอันนี้หมอรู้สึกเลยว่า เป็นการกระทำของเราด้วยนะว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ให้มันแสดงออกไปที่ชัดเจนหรือตัดสินใจว่าสิ่งเนี้ยนะมันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วหรือมันควรจะเริ่มต้นหรือตัดสินใจไอ้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือรู้สึกชอบพอกันเนี่ยเขาควรจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่แสดงออกหรือกิริยาท่าทางของตัวคุณด้วยนะคะ ทีนี้นะในบางส่วนเนี่ยเขาก็คิดเหมือนกันนะคะ ว่าตัวคุณอ่ะก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน สมมติถ้าไปเจอกันหรือร่วมงานกันแล้ว หรือคุณเดินทางไปนั้น คือมันเป็นสิ่งที่บังคับหรือบริษัทกำหนดมาพอคุณเดินทางไปเจอเขาตรงนั้น แต่ถ้าการกระทำของเขาเฉยชาเย็นชานิ่ง หรืออาจจะรู้สึกรักหรือคิดถึงหรือดีใจมากมายก็ได้นะ แต่เขาไม่แสดงออกปกปิด ซึ่งความรู้สึกตัวคุณก็ไม่ทำอะไรนะคะ ตัวคุณก็จะไม่คุย คุณก็จะวางวางฟอร์มวางมาดของคุณอะไรสิ่งเนี้ยนะมองเห็นสิ่งนั้นนะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิก อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มา คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ